สวัสดีครับ คลิปนี้นะครับผมก็จะมาแบ่งปันนะครับข้อมูลนะครับในการ ลงทุนเลี้ยงหมูนะครับนะว่าเรา ลงทุนไปแล้วได้กำไร มากน้อยเท่าไหร่นะครับเนาะก็เป็นข้อมูลพื้นฐานนะครับเนาะ เพราะผมก็ เป็น ผู้เลี้ยงเริ่มต้นนะครับเนาะผู้เลี้ยงเริ่มต้นนะครับ ได้ประมาณ หนึ่งถึงสอง คอกเท่านั้นนะครับเนาะเดี๋ยวผมพามาดูอ่า คอกหมูกันก่อนนะครับเนาะ คอกหมูผมนะครับก็มีทั้งหมดสามคอกนะครับนะมีสามคอกอันนี้ครับ ครับ อันนี้คอกแรกนะครับนะคอกคอกนี้นะครับ เราก็ ลงทุนนะครับในการทำคอกนะครับ ประมาณนะครับ วัสดุรวมค่าแรงนะครับ ประมาณ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนาะ หนึ่งหมื่น บาทนะครับเนาะ เราก็จะใช้เวลาเลี้ยงประมาณสามเดือนนะครับน้ำหนักประมาณ แปดสิบถึงเก้าสิบ นะครับเราก็จะจับหมูจำหน่ายนะครับเนาะ เดี๋ยวผมก็จะถ่ายนะครับ ให้ดูนะครับ วัสดุในการทำคอกนะครับแล้วก็ หลังคาคอกนี้นะครับคอกที่เป็นเป็นคอกแรกนะครับก็จะเป็นมาตรฐานนิดนึงนะครับ อ่าหลังคาเราก็ใช้ เมทัลชีตนะครับเนาะหรือว่าสันไทยนะครับตัวนี้ก็จะ อ่า ระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับเนาะ ตัวนี้เราก็จะระบายความร้อนได้ดีกว่านะครับตัวนี้ มันก็จะแข็งแรงกว่าแผ่นสังกะสีทั่วไปนะครับเนาะ อันนี้เราก็จะมี ด้านหลังเราก็จะ หาสแลนนะครับมา ทำให้ มันร่มเย็นนะครับเนาะให้มันบังแดดนะครับด้านหลังเราก็จะหาสแลนนะครับมาผูกนะครับ ไม่ให้แดดมันส่องนะครับเนาะ เราก็จะมีระบบน้ำอัตโนมัตินะครับ ระบบน้ำอัตโนมัติมันจะมีสองระดับนะครับนะ ตอนหมูเล็กกับตอนหมูใหญ่นะครับผมนะ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายดูใกล้ๆนะครับ นะครับ อ่านี่ครับ ตัวนี้ก็จะเป็นก๊อกน้ำอัตโนมัตินะครับเนาะเราก็จะติดไว้สองระดับนะครับ ระดับหมูเล็กกับระดับหมูใหญ่นะครับเวลาหมูเข้ามา เข้ามา เอาฟันมากบตรงนี้ครับน้ำก็จะออกนะครับก็จะดื่มน้ำนะครับผม อืม ทีนี้เราก็ต่อน้ำอัตโนมัตินะครับ นะฮะดูดูเวลาเขากินเนี่ย เอากินดิ เร็ว คอกนี้เราก็จับจำหน่ายไปเกือบหมดแล้วนะครับเนาะ อ่าเราลงทุนไปนะครับลงทุน ตั้งแต่ลูกหมู ค่าอาหารนะครับ คอกนี้เราลงทุนสี่ตัวนะครับก็ประมาณ สองหมื่น กว่าบาทนะครับ ก็ถ้าขาย ขายไปทั้งหมดสี่ตัวนะครับก็ได้กำไรประมาณ ห้าถึงหกพัน นะครับกำไรก็ไม่ได้เยอะนะครับดูเขาจะกินน้ำครับนี่ฮะ อ่าเวลาเขา เอาฟันขบนะครับน้ำมันก็จะออกมานะครับ อ่ะกินสิกินให้ดูหน่อยเร็ว อ่า อืม เดี๋ยวเรา อ่าจำหน่ายหมูเสร็จนะครับเราก็จะพักคอกนะครับทำความสะอาดนะครับ อ่าเอาปูนขาวมาโรยนะครับ ฆ่าเชื้อนะครับพักคอกนะครับระหว่างรอลูกหมูใหม่นะครับเราก็จะลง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 ใหม่คอกนี้ประมาณสิบกว่าตัวนะครับเราก็จะลงมากขึ้นนะครับ เราเรามาดูตัวนี้ก็จะหมูนี้ประมาณประมาณหนึ่งเดือนนะครับตัวนี้ประมาณหนึ่งเดือนนิดๆนะครับ อาหารที่เราให้นะครับก็จะเป็น อาหารเม็ดสำเร็จรูปนะครับผมนะ เราก็ไปซื้อตามร้านที่เขาจำหน่ายนะครับเนาะ ถัง ถังอาหาร ถังอาหารหมุนนะครับเป็นถังอาหารหมุนอัตโนมัตินะครับเวลาหมูก็กินนะครับ เวลาเขาไป ผลักโดนถังนะครับอาหารมันก็จะลงมานะครับ ตัวนี้ประมาณหนึ่งเดือนนะครับ คอกนี้ประมาณเดือนครึ่งนะครับผมนะประมาณเดือนครึ่งนะครับ อืมประมาณเดือนครึ่งนะครับ เนี่ย ถังอาหารนะครับเวลาเขากินใช่ไหม จะหมุนให้ดูนะอาหารมันก็จะลงมานะครับมันก็จะลงมาเรื่อยๆนะครับลงมาเรื่อยๆเราเติมไว้นะครับ แต่ถ้าเป็นหมูที่เราเพิ่งลงใหม่นะครับหมูเล็ก หมูเล็กนะครับเราใส่อาหารประมาณครึ่งถังนะครับอย่าเราจะใส่เยอะนะครับเพราะว่าเขายังไม่มีแรงในการหมุนถังนะครับ แต่ถ้านี่อันนี้รุ่นใหญ่แล้วเขา เขา อ่าหมุนถังได้สบายนะครับ ถ้าเป็นรุ่นเล็กเราอย่า จะจะใส่อาหารให้เต็มถังนะครับใส่ประมาณครึ่งถังนะครับผมเนาะประมาณครึ่งถัง คอกนี้นะครับเราก็ต่อเพิ่มนะครับตัวนี้สองคอกนี้เราต่อเพิ่มนะครับ งบประมาณหนึ่งหมื่นเหมือนกันนะครับเพราะว่าเราก็ใช้วัสดุที่ที่เรามีนะครับนำมาต่อคอกเพิ่มนะครับ เราก็ใช้ นี่ครับซื้อไม้ยูคาลิปตัสนะครับไม้ยูคาลิปตัส สังกะสีนะครับที่เรา อ่าที่เราไม่ได้ใช้แล้วนะครับ สังกะสีเก่านะครับเราเอามาทำนะครับ สังกะสีเก่านะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เรา เราคุมนะครับไม่ให้ไก่นะครับมันเข้ามาจิกกินอาหารนะครับ จิกกินอาหารนะครับ อันนี้มันเนื้อไก่มันมามันดื้อมากเลยนะครับมันดื้อมากเลยมันจะเข้ามากินอาหารในถังนะครับ ก็แนะนำนะครับ อันนี้ก็ คุมนะครับเราจะเอามาคุมคุมไม่ทั่วคอกเลยนะครับเพื่อไม่ให้ไก่นะครับมันเข้ามาจิกกินอาหารนะครับ อย่างพวกนะครับมูลมูลบัวนะครับ เอ้ย เอ้ยพูดผิดนะครับอย่าง อ่ามูลมันนะครับหรือว่าพวกขี้หมูนะครับเราก็จะ เอามาให้นี่ครับให้หญ้านะครับเป็นหญ้าเนเปียนะครับเราก็ปลูกไปให้วัวนะครับ ด้านนู้นเราก็มีเลี้ยงวัวด้วยนะครับคอกนู้นเราเลี้ยงวัวนะครับ นี่เป็นหญ้าเนเปียนะครับเราก็เอามูลนะครับหรือขี้หมูนะครับ เอามาใส่หญ้าต่อนะครับเราก็ใช้ประโยชน์ต่อนะครับผม ส่วนอาหารนะครับเราก็ใช้อาหารสำเร็จรูปนะครับผมนะเราเราไม่ได้ ผสมพวกลำพวกอะไรนะครับ เรา ก็ใช้อาหาร สำเร็จรูปนะครับอาหารเม็ดนะครับเป็นของ เบทาโกนะครับรุ่นเป็นรุ่นเบทาโกนะครับเพราะว่า อ่าเราก็ได้ไปปรึกษาครับร้านจำหน่ายอาหารนะครับเพราะว่า ถ้ากินตามสูตรนะครับครบสามเดือนนะครับน้ำหนักจะ อ่ามากสุดนะครับถึง เก้าสิบถึงร้อยกิโลกรัมนะครับผมนะ ถ้าเราเลี้ยงครบสามเดือนนะครับผมนะ ส่วนวิธีการดูแลนะครับทุกวันนะครับเราก็จะต้องมาตักตัก อ่า อุจจาระเขานะครับตักอุจจาระเขานะครับผมนะ ออกนะครับออกจากคอกนะครับเพื่อนๆอาจจะต้องขุดบ่อ ขุดบ่อก็ได้นะครับขุดบ่อนะครับ แล้วก็ เก็บอุจจาระเขานะครับจะได้ไม่มีกลิ่นนะครับนะครับ แล้วก็ ล้างทำความสะอาดให้เขานะครับเนาะ อาจจะวันวันละครั้งนะครับเป็นช่วงที่กลางวันนะครับเนาะ เราจะล้างช่วงเย็นนะครับเดี๋ยวผืนมันจะไม่แห้งนะครับเนาะ ในตอนกลางคืนผืนมันจะเย็นนะครับก็แนะนำให้ล้างประมาณช่วงเที่ยงนะครับเนาะ ส่วนอุจจาระเราก็เก็บ เช้า อ่ากลางวันเย็นครับสองสองถึงสามครั้งนะครับเนาะ แต่ล้างคอกเราจะอาจจะทุกวันหรือว่าวันเว้นวันนะครับ เพื่อให้คอกเขาสะอาดครับเราจะได้ไม่มีเชื้อโรคนะครับ อืมอันนี้ก็เพิ่งล้างไปนะครับทำความสะอาดล้างคอกไปนะครับ ในการเลี้ยงหมูนะครับก็แนะนำนะครับให้เราไปสร้างนะครับ ใน พื้นที่ห่างไกลนะครับเนาะห่างไกลบ้านคนนิดนึงนะครับเราอย่าไปเลี้ยง ใกล้ๆชุมชนนะครับเพราะว่าอาจอาจจะมีเรื่องกลิ่นของอุจจาระอ่าหมูนะครับรบกวน อ่าเพื่อนบ้านนะครับผมเนาะ แต่แต่เวลาเราทำความสะอาดล้างนะครับ เราก็ให้ ใช้ อ่า นั่นนะ อี เอ็ม นะครับ อี เอ็ม อาจจะทำขึ้นมาเองนะครับ หรือว่า ไปซื้อเข้ามานะครับเนาะ เป็น อี เอ็ม นะครับ หัวเชื้อจุลินทรีย์นะครับ หลังจากที่เรา ขัดล้างพื้นนะครับ เราก็นำมาราดนะครับนำมาราดข้อครั้งสุดท้ายนะครับ เพื่อที่จะ ฆ่าเชื้อดับกลิ่นนะครับ เดี๋ยวผมจะมาอัปเดตนะครับ ข้อมูลในการเลี้ยงหมูเรื่อยๆนะครับ ก็อย่าลืมกดติดตามนะครับ และกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่รับชมนะครับ